สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสิเดินทางเนาะ สิกลับเมือเวียกเมืองานแล้วได้บาดนี้ เตรียมกระเป๋าเดินทางเรียบร้อย เก็บเครื่องเก็บหยัง ฟ้าก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านนี่แหละ สิขี่รถจักรออกไปหาเจ๊อำมาลาเนาะ ให้นางเจ๊อำมาลาไปส่งอยู่ปากทาง ส่งไปสู่เอานางอยู่นานางพู้นแหละ อยู่เฮือนนางพู้นแหละพี่น้อง ได้หมากม่วงเมือฝากเอื้อยอยู่สวรรค์ แล้วก็เจ๊อำมาลาเพิ่นฝากเมือให้ FC เพิ่นแหน่ FC เพิ่นก็คือเอื้อยของข้าพเจ้าเองหั่นละ อันนี้ก็แม่นถุงเครื่องนางเจ๊พอลล่า สิออกไปให้เพิ่น นางใส่มาเมื่อวานนี้ ฝนฮำเปียกก็เลยว่าได้เปลี่ยนชุดอยู่นี่เนาะ ตากเครื่องปะไว้อยู่เฮือนข้าพเจ้าก็สิออกให้นางอยู่พุ้น นางถ่าอยู่บ้านเจ๊อำมาลาเนาะ โดยพี่น้อง ฝากเบิ่งให้เด้อ ฝากติดตามคือเก่าแหน่เด้อ ติดตามเบิ่งว่าการเดินทางอันเมือสะหวันนะเขตมื้อนี้มันสิเป็นแนวใด โดย ฮอดเฮือนเจ๊อำมาลาแล้วพี่น้อง ฮอดนาเพิ่นแล้ว ว่าแต่ฝนมาเพิ่นก็ตกกล้าแล้ว สองตาแล้ว เจ๊อำมาลาตกกล้าเรียบร้อยแล้ว ฝนฝอยๆ เพื่อสิฮอดก็เกือบเปียก อานรถก็อานรถขาด ก้นจนซุ่ม ก้นซุ่มเมือฮอดสวรรค์พู้นแหละมื้อนี้นะ ถ้านางเจ๊เพิ่นยังบ่ทันได้อาบน้ำ เพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นสิขี่รถเปิดประทุนออกไปส่งอยู่อันทางยางเนาะ ไปลัดรถโดยสาร รถปากซองสะหวันนะเขต ขึ้นรถต่ออยู่หั่น จักสิฮอดจักโมงแล้วมื้อนี้นะ ย้านแต่ฝนลงมาก่อนแล้วมันสิออกไปบ่ได้นี่แหละพี่น้อง ลำบากแท้ๆ การเดินทางบ้านเฮานี่ ทางก็บ่ดี รถโดยสารก็บ่มาฮอด รถขี่คือเพิ่นก็บ่มี หว่านแล้วเหรอบ่เอื้อยเนี่ย กำลังหว่านเนาะ โดยพี่น้องเบิ่งอันเอื้อยเจ๊อำมาลาหว่านกล้าก่อน บรรยากาศบ้านเฮาตามท้องทุ่งนา เย็นสบายมื้อนี้ เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องสุดสนั่นอยู่ ของเอื้อยเพิ่นตัวนี้นะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดนาต่าง นาติดกันนี่แหละ เขาเจ้าแบ่งนากันแล้ว คือรุ่นเราก็จะออกครอบครัวของเรา นาเราก็จะเป็นแถวลงไปตัวนี้ โค้งเท่านั้นแหละ แต่เขาแล้วเขาก็ซอยกันหั่นแหละพี่น้อง เพราะว่านาเขาติดกัน ส่ำเฮือนหลังเดียวกันหั่นแหละ เพิ่นหว่านกล้าแล้ว เตรียมเข้าสู่ฤดูกาลทำนาเป็นทางการละบาดนี้ น้ำเต็มไฮ่เต็มนา เป็นตาสะออนพี่น้อง นาเขาเจ้า กว้างขวางสุดสายหูสายตาอีหลี ย่านแต่บ่ตกบ่ อีพ่อยังบ่ตกได๋ อีพ่อเพิ่นว่า ฟังเบิ่งก่อนเพิ่นว่า เพิ่นย่านฝนลงมาเซาะกล้า เนาะ ข้อยคิดว่าตกมื้อนี้นี่โอเค นี่ฝนมันก็เริ่มมีแดดมาแน่แล้ว มันก็เริ่มแดดแน่แล้วพี่น้องนี่ แดดออกมาแล้วเด้นี่ ว่าพายุเข้าฮอดวันที่ 29 ว่ะ จักแม่นแท้หรือบ่ จักมันสิเข้ามาบ้านนี้ตลอดบ่ มันอาจจะไปเข้าหม่องอื่นก็มี บางคนเขาก็บ่อยากรอท่า เพราะมันยากนำการหาน้ำหาใน ถ้าบ่มีฝนก็ต้องได้จูบน้ำจากหนองอีก หนองก็น้ำก็ยังบ่หลาย พี่น้อง มาฮอดนาเจ๊อำมาลากะถ่าเพิ่นแต่โดน จักเพิ่นไปเฮ็ดหยัง เลาะหา เพิ่นว่าเห็นแบกต้นกล้วยอยู่คันสา เฮ็ดหยังสาว เจ้านัดกับข่อยเจ้าลืมแล้วบ่ เอ้า กะเธอสิไปส่งฉัน
เอ้า
เอ้า
ฉันเปลี่ยนใจนะ ฝนตกฉันบ่ไป
เอาแล้วกูก็แต่งตัวเก้อแต่ว่านี่
ไปก็ย่างเมือละเด้อ
โอ้ยพี่น้อง สมาโหดร้ายแท้อันนั้นนะ
เบิ่งนี่ นางเมื่อคืนหนึ่ง โอ้ยลืม สบายดีพี่น้อง ปลูกกล้วยจ้า ปลูกกล้วย ปลูกหน่อไม้
ฝนตกค่ะ
และฝนตกลิ้นล่องเรื่อยไหลมาหัน โอ้ย บอกบ่ทันได้เว้าจบพี่น้อง เมื่อคืนนางมาฝนตก
ฝนตกพี่น้อง
นางไปเยื้องเขียดจ้า
กูเลยเป็นห่วงมึง ย่านมึงบ่รอด ย่านแทกทาง
เครื่องถัง
คิดนำนางอยู่ ส่งถามอยู่ เพราะว่ามันฝน ทั้งฝน เพราะว่าทางกะมื่น
สิแต่งตัวมาบ้าน มาอีกแล้วฝนแล้วนะ
เจ๊พอลล่ากะสิเมือบ้านพี่น้อง รถนางกะ
เป็นไงคะ
อ่านขาด
แม่อำมาลาค่ะ
พายุเข้าเลย
บ่หย่อน
จนพายุเข้า
ตกแต่เมื่อวานนี่ ป่านนี้ยังบ่หยุดพี่น้อง
อิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่กากีนี่โหดร้ายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ทางใดแล้งทางใดได้ก็มาอัญเชิญเพิ่นไปเด้อ ก็เบิ่งแต่สูตรปลูกกล้วยนี่ก็ได้
น้ำสิเต็มหนองแล้ว
พุ่น น้ำหนองเพิ่นก็
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง อันเฮาปลูกมื้อนั้น ปลูกอันมะเขือเด้
มันก็ใช่กูไปอยู่บ่นี่นะ ตามเพิ่นไปพี่น้อง ฝนก็ตกได้ตอนนี้นะ
ฉันย่านโทรศัพท์เธอเปียก
แนวใดเธอก็ต้องไปส่งฉัน เธอก็เคยบุกป่าป่าดงนำฉันมาแต่น้อยจนเฒ่า แต่ละปีลงมายามฝนกะทางมื่นๆก็เป็นเพิ่นนี่แหละพี่น้อง บุกไปเอากะ ข้ามากับเจือกซ้ายเจือกขวา แต่ว่านางขับรถเก่ง
นี่ ปลูกหน่อไม้พี่น้อง
โอ้ หน่อไม้เพิ่นปลูกพี่น้อง
พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเบิ่งก็สิ
เบิ่ง
ไฟก็สิโหลนเนาะ ก็สิบ่เขียวบ่หยังจักหน่อยเด้อ สิซ้ำสิหก
อีกทิศหนึ่งนี่ 2 ทิศนี่ก็ถือว่าเขียว
แม่น
อุ้มทุ่มเลยแถวนี้
มะเขือมะเขือนางก็ปลูกเบิดนี่
โดยพี่น้อง
นี่นางปลูกกล้วย มาเบิ่งอันมะถั่วปด
บ่อยากไปมันขี้ตม มันขี้ตม
ลงพุ่น
บ่ ผู้ไปก็ย่าพี่น้องซูมเอาก็ได้ ผู้มักถั่วผู้
ถั่วมื้อนะ
มันฝนตกพี่น้อง โทรศัพท์ผู้ขาดแห่งกะของแท้อยู่ แม่น มักถั่วที่มาปลูกซอยเพิ่นมื้อนั้นเด้ แตกขยะอยู่ โอ้ย มีผู้เอาจ้องมาให้พี่น้อง เป็นห่วงชมสวน
มันย่างบ่ได้ติ มันสิตก
ชมวิว
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆ น้องสาวเพิ่นเอาคันห่มมาให้ ฝนตก สิได้เมืออยู่บ่นี่ ครอบอีพ่อเรียบร้อย สั่งลากันแล้ว <laughs> มาฮอดนาเจ้อำมาลาพัดว่า มาตกค้างอยู่นี่สิเป็นบ่ เทวดาสิบ่สมาโหดร้ายแท้
บ่ได้คุณแม่ฉันน่ะบ่ได้อยู่บ่ย้อน
เออ คือกันกับพ่อเตียงแล้วเอ้ย คุณแม่ของเจ้อำมาลานะบ่ได้หยุด บ่ได้อยู่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ถึงสิแดดกะ จนบ่ายโมงจังขึ้น อันครึมๆ ฝนตกแนวนี้แฮงกะถืกใจเพิ่นแล้ว หญ้าแถวนี้นะบ่ได้มีเลยนำคันนา อันเบิดลูกเบิดเต้านี่ ผู้ได้แนวนี่ อันผู้ข้าฮู้แล้วว่าแม่นไผได้แนว นางเสื้อแดงนี่แหละพี่น้อง <laughs> บ่ได้อยู่ซื่อๆ คือกันนี่กะ เมื่อคืนนี่เมาๆ มาอยากตาย ยังไปเยื้องกบเยื้องอึ่งได้อยู่บ่เฮ้ย ป้า ได้เคิ่งคุพี่น้อง เลิศเปลอเปอเซอร์ เจ้าแม่กากี สมพายุเข้า
นางมานะคะ ถอดหัวเจ้าค่ะ หากินแค่นี้นะคะ เฮ้ย มาเมื่อคืนนี่นะ แค่นั้นนะ เห็นแต่คันน้ำ
น้ำคือสิขาวจันทร์ผ่านอยู่เนาะ
โอ้ย
เอากระเบื้องฝนแหน่ ซ้ำถอกน้ำ มีแต่ฝน บ่มีลม
เพราะมันบ่ได้ตกมาโดนเด้
เอากระดินมันบ่ทันได้อิ่มน้ำเนาะ
แม่น
มันต้องตกอีกห่าหนึ่งสองห่า มันจักสิอยู่โต
นี่ฉันฝังเม็ดบักอื้อไว้แล้ว
นางปลูกหมากอื้ออยู่หม่องจูดนี่ซ้ำสิงามพี่น้อง ถ้าเบิ่งนี่ จักหน่อยก็เขางามพอดีหมากอื้อขึ้น จักหน่อยนางก็ได้กิน ความดุความหมั่นบ่เคยเฮ็ดให้ไผอันทุกข์พี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดให้อดตาย นางเจ้อำมาลาเป็นตัวอย่างเด้อ ดูไว้เลยดีเขาว่า ถึงสิบ่รวยแต่กะบ่อดตาย แม่นบ่เฮ้ย
ถ้าเราขยันเราก็ไม่อดตาย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อคนอื่นกิน
แม่นจ้า มีไว้ละดี เฮาบ่ได้กิน เฮาก็ให้เขากิน หรือว่าขายไปประมาณนั้น
ส่วนมากน่ะบ่ได้ขายได้เงินได้ทองดอก เก็บไปหั่นไปให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
แม่น บ้านเฮาจะประมาณนั้นดอก
ขี้คร้านนั่น เออ แล้วก็ให้เขากิน
หน่อไม้อีพ่อในข้างเฮือนน่ะมันออกบักหลาย แล้วเขามาสับไปแกง ช่วงอันเต็งมาเฮือนโตดูๆ อีพ่อพัดออกไปอยู่นาดูผู้หั้นเด้ มีผู้ช่วยแกง เออ ก็ย่าเขาอะ มันหืดมันหิวเด้ มันฮ้อนเด้
บุญละเป็นโตจังใด โตบักใหญ่คือสร้างมีบ่
อีหยังอันน่ะ ปลูกอีหยังตัวนั้นน่ะ นั่นเด้ เป็นอันหญ้าอยู่
หญ้าไว้ให้งัว
โอ้ หญ้ากะปลูกเด้อ เจ๊อำมาลานี่ หญ้าเนเปียบ่เฮ้ย แม่นบ่
เป็นพุ่ม เป็นพุ่มก้อนน้อยๆ เด้
เออ หญ้าหวานหั้นเด้ หญ้าอันอิสราเอลบ่ หรืออีหยังนี่แหละ เขากำลังนิยมปลูกให้งัวให้แบะกินแล้วมันตุ้ย มันใหญ่ไวพี่น้อง ไปอาบน้ำแต่งโตไปส่งข่อยเด้อ ฝนสิตกฟ้าสิลงเจ้าก็ต้องไปส่งข่อย
ไปในสุดนี่บ่ได้
บ่ ย่านฝนแฮงกว่าเก่า ไปสุดซอบๆ ซะ
คันยามนี่นะเว้ย นางอยากไหว้
เออ ยอมเนาะทางหั้นเนาะ เอ้า เฮาเว้าความจริงก็บ่ได้ซะบ่ เธอยังไปหาเสียงสิเป็นเจ้าเมือง <laughs> แฮงก็ออกสื่อ <laughs> เออ เอากระแลมไปแจกเด็กๆ เพื่อหาเสียงสิอันลงสมัครเจ้าเมืองในอันวาระต่อไปได้เพิ่นนะ บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เจ๊อำมรากากี พี่น้อง ข้างเฮือนนางก็มีผลไม้ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่บ้านเฮา
บลูเบอร์รี่บ้านนา
ใส่เบิ่ง
มันสุกมันหล่นกล้อง
หมากหว้าพี่น้อง เป็นอะไรรสชาติ
หวานคือกลิ่นของฝรั่ง
เอา ของฝรั่งนี่หวานซะบ่
หวานอุ้ยรวยอยู่
โอ้ย แต่แซ่บเนาะ โอ้ยรวยว่ะ พี่น้อง
แล้ว นางไปแล้วพี่น้อง
เอา นางไปบ่สั่งบ่ลาไปแล้วพี่น้อง
โอ้ ไปยังจะบ่สั่ง
เอาแล้ว ไปบ่สั่งบ่ลาเลยอันนั้นนะ
อีนี่ ถังสีมันเอาเมื่อมึงจะเอาจักอันเหลือจักอันจุ
บ่เอาอีกบ่ถังสี เจ๊อำมาลาจะเอาถังสีให้อีน้อย กลับมาเอา แถมถังสีว่ะพี่น้อง เพิ่นสิแถมถังสีเจ๊พอลล่า แต่บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่ เด้ ไปมากะคนให้ได้พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนบ่มีใช้เพิ่นกะคนให้ อยู่เฮือนน่ะบ่มีใช้ หากคนให้คนอื่น เออ <laughs> แล้วแม่เพิ่นก็ป้อยบาด
เอาไว้ใส่ปลาแดกปลาหยังนะ
อันเด้ ห่วงหมู่ห่วงคู่ได้ เจ๊เพิ่นบ่ได้ธรรมดา น้ำใจนี่เต็มร้อย ใจกว้างคือทะเลเขาว่า ความเค็มนี่กว่าทะเลเด้พี่น้อง <laughs> ปีนี้ให้นางเจพันล่ามาใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง บ้านนางไก่ของ
มาคือนางใส่ปลาแดกพร้อม
อันถังหานี่ถังใส่ปลาแดกให้มันเต็มแล้วเอามาส่งแม่นบ่ นางว่าให้มาใส่ปลาแดกใส่เต็มแล้วเอามาส่ง
ไปกูเด้อ กูได้ให้มึงเอามาใส่ได้สิว่า
แม่น เต็มถังแล้วเอามาส่ง
บ่ นึกว่าให้ถังสีมึงมาใส่แต่ว่า
พี่น้อง บ้านนางอยู่ริมแม่น้ำของ ตอนนี้ปลาขึ้นแน่นอนเนาะ
แม่น ฝนตกซ้ำสิได้ปลา
แล้วก็ลำห้วยลำหยังมันก็สอดกับอันแม่น้ำโขงเด้
อ่ะ โชค
ถังสีหมู่มาใส่จ้า
เมื่อโชคดี จ้า โชคดี
สบายดีพี่น้อง
โชคดีเด้อ คอยเมือเดินทางปลอดภัย
โอ้ย พอแล้ว
เออ หมากม่วงมันในเฮือนมันก็กินบ่เบิดแล้ว อ่ะ คอยเมือ คอยเมือ อย่าให้เขาแซงเด้อ ขอบคุณเด้อที่มาหลิ้นนำนะ รวยๆ เฮงๆ ได้บัดนี้ เติดมันว่าจั่งใด
โตเมือตะ
โดยพี่น้อง สิให้นางอาบน้ำแต่งโต
ใช่ว่าสิขี่รถยากรถใหญ่
จักแล้วเนาะ เฮาก็เปิดประทุนเฮานี่แหละ สมฐานะเฮานี่แหละ เนาะพี่น้อง อันสิจบคลิปส่ำนี้ก่อน การเดินทางจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอบมกขอบใจที่เขาเบิ่งเขาชม ฝากติดตามแหน่เด้อ ลาก่อน
สวัสดีค่ะ
โดยสบายดี